สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้ำที่ Ford Songkwae Phitsanulok ค่ะ วันนี้นะคะ น้ำจะมารีวิว Ford Ranger XL Street Special Edition คันสีน้ำเงินคันนี้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไปดูกันนะคะว่าคันนี้ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็น้ำแต่งอะไรให้กับลูกค้าคันนี้บ้างค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ XL Street Special Edition นะคะของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะเรามีอยู่ที่ 2 สีนะคะ ลูกค้าจะมีสีดำนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ ก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ลูกค้าดีไซน์กระจังหน้านะคะคำว่า FORD ค่ะ ที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดเด่นเลยนะคะ ก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ชุดแต่งค่ะ สีขาวตัดกับสีแดงนะคะ เราดีไซน์ตั้งแต่นะคะสเกิร์ตด้านหน้าของตัวรถนะคะ ยาวไปจนถึงด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าสเกิร์ตข้างนะคะของตัวรถค่ะ เราประกอบมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้ค่ะ เป็นสเกิร์ตชุดแต่งเฉพาะรุ่น Street Edition เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเรามี Street ธรรมดาก็มีนะคะ ลูกค้าแต่รุ่นนั้นอาจจะไม่ได้ตัวสเกิร์ตแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำพาลูกค้าดูด้านหลังของตัวรถนะคะ ค่ะและนี่เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับล้อแม็กสีดำขอบ 16 แบบนี้เลยนะคะ ก็แต่งมาให้กับลูกค้านะคะ ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรุ่นนี้นะคะ ลูกค้า เป็น Open Cab นะคะ ลูกค้าเป็น cab ที่เปิดได้นะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ น้ำก็นี่เลยค่ะ น้ำแถมเป็นนะคะ กล้องบันทึกหน้าหลัง แล้วก็บวกเกียร์ถอยให้กับลูกค้าด้วย ก็เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ของลูกค้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ลูกค้า และนี่เลยค่ะน้ำก็ยังแถมเป็นตัวเบาะหนังนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ปกติจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเราก็ดีไซน์เป็นเบาะหนังให้สวยรับกับตัวรถค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เรายังมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังของตัวรถแล้วก็ดีไซน์เป็นสติกเกอร์นะคะ ที่รับมาจากตัวด้านหน้าค่ะ ลูกค้า สวยแบบนี้เลยนะคะ เอาใจสายวัยรุ่นเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถแคปนะคะ รุ่นตัวต่ำนะคะ แล้วก็ดีไซน์แต่งสเกิร์ตรอบคันแบบคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันค่ะ ลูกค้าว่า XL Street Special Edition คันนี้ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ค่ะสำหรับXL Street Special Edition คันนี้นะคะ ลูกค้าราคานะคะอยู่ที่ 682,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และยังมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ดีไซน์สติกเกอร์ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับ XL Street Special Edition นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์เพียง 999 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์เพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถมาออกรถรุ่น XL Street Special Edition คันนี้กลับบ้านไปได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รับชมคลิปของน้ำอยู่ตอนนี้นะคะ สนใจเป็นรุ่นนี้นะคะ ให้ inbox เข้ามานะคะ ที่เพจ Ford Songkwae Phitsanulok หรือว่าในช่อง YouTube Ford Songkwae Phitsanulok ค่ะ วันนี้น้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับรุ่น Ford XL Street Special Edition คันนี้ค่ะ และน้ำจะนำคลิปดีๆนะคะ มามอบให้กับลูกค้าในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ